กราบสวัสดีท่านพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายเชนนะครับจะมาอัปเดตยอดสถานะนะครับ แล้วก็ยอดผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วของโครงการเยียวยา 5000 บาทนะครับ โครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับได้รับการโอนไปแล้วจากกระทรวงการคลังเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยก็คือทั้งหมด สี่ ล้านกับอีก หนึ่งแสนคนนะครับ เป็นรอบที่ สี่ แล้ว รอบที่สี่เนี่ยกระทรวงการคลังนะครับได้โอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับจำนวน เก้าแสนคน ซึ่งตกเฉลี่ยต่อวันก็คือ สี่แสนห้าหมื่น คนนะครับผม ดังนั้นยอดที่รอที่จะได้รับสิทธิ์นะครับก็จะเหลือ เก้าล้านแปดแสนคน ลบก็คือลบ สิบสี่ ล้านคนนะครับอ่าดังนั้นโอกาสที่จะได้ของ สอง สถานะที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็มีสถานะ นำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลเพิ่มแล้ว หรือว่าเพิ่งเอาไปตรวจสถานะมาแล้วมันขึ้นข้อนำส่งข้อมูลเพิ่ม ผมแนะนำให้ท่านนะครับ รีบกรอกข้อมูลซะนะครับ เพื่อให้ทันการรอบโอนเงินรอบที่ ห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ นี้นะครับ รีบไปกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนซะแล้วกรอกให้ดีนะครับ กรอกให้ครบถ้วนนะครับ พยายามกรอกให้ตรงกับที่ เรา ได้รับผลกระทบจริงๆนะครับ ผมพยายามดูนะครับ ฐานะนำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับ ผมให้โอกาสที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม โอกาสที่จะได้รับสิทธิ์นะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปจากคลิปก่อนๆนะครับ อยู่ที่ท่านกรอกนะครับอ่าตรงกรอกเนี่ยสำคัญมาก ถ้าท่านกรอกได้ตรงใจนะครับ ตรง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตรงมาตรฐานของ เอ ไอ นะครับ ที่การตรวจสอบเนี่ย ตรงนี้จะทำให้ท่านเนี่ยได้รับเงินเยียวยาอย่างแน่นอนนะครับผมต่อไปผมจะมีคลิปนะครับที่บอกรายละเอียดนะครับว่ายอดที่โอนไปแล้ว และยอดที่เหลือนะครับของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยว่าเหลือเท่าไหร่นะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ
ตามกันเลยนะคะคุณผู้ชมเรื่องของมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรค covid19 โดยเฉพาะการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็เคาะออกมาแล้วว่าการจ่ายเงินจำนวน ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน จะขยายเพิ่มจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากเดิม เก้า ล้านคนเป็น สิบสี่ ล้านคนวงเงินงบประมาณกว่า สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาทด้วยกันสำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของรอบที่สี่ที่มีการโอนเงิน ห้าพัน บาทให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองนะคะก่อนที่จะมีการปิดการลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือในช่วงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้ค่ะ กระทรวงการคลังทยอยจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโรค covid19 ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะคะ รวมแล้ว สี่ รอบ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการโอนในรอบที่ สี่ ค่ะ ซึ่งรอบนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ รวมทั้งสิ้น เก้าแสน คน และตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด เมษายนมีการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้ว สาม รอบโดยจ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนไปแล้ว สามล้านสองแสน คน หากรวมยอดในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เมษายน อีก เก้าแสน คน จะมีผู้ได้รับเงิน สี่ล้านหนึ่งแสน คน คิดเป็นเงินกว่า สองหมื่น ล้านบาท ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะ กระทรวงการคลังจะปิดรับลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในเวลาเที่ยงคืนนะคะ แต่ว่ายังสามารถทำรายการอื่นๆได้ ทั้งเรื่องของการตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ให้ข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ด้วยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปบอกรายละเอียดนะครับ แต่ผมจะมาสรุปให้ฟังก็คือ สอง สถานะนะครับที่ผมได้พูดเกริ่นนำไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิป มีโอกาสได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมกักเอาไว้เนี่ยเผื่อที่ท่านเนี่ยอาจจะกรอกผิดนะครับ กรอกพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันมีเสมอนะครับ อีกสถานะหนึ่งที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ อันนี้ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะครับ ถ้าตราบใดที่ท่านยังไม่ได้รับเมสเสจนะครับ ที่บอกว่าท่านไม่ได้สิทธิ์นะครับ ยังไงท่านก็อยู่ในกระบวนการตรวจสอบอยู่นะครับ ขอให้ใจเย็นๆนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปผม ได้รับเงินเยียวยากันทุกคนทั่วหน้าเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้เงินตรงนี้จริงๆนะครับ ดังนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ แล้วผมจะนำข่าวสารต่างๆนะครับและอีกเยอะแยะนะครับมาเสิร์ฟให้ท่านอย่างนี้อีกแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณครับ